ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง top surgery ในรายที่เป็นผู้สูงอายุเนาะผู้ที่อายุเยอะนะครับ ว่าจะมีปัญหาอย่างไร ส่วนใหญ่คนที่ เอ่อมีมีอายุเยอะนะครับนี่มาหาผมก็จะกังวลว่าดมยาจะตื่นไหม มันมีโรคนู้นโรคนี้เยอะจะจะปลอดภัยไหมหรือว่ายังไง หรือว่าการผ่าตัดจะเป็นไงเนาะ คราวนี้ในในเคสผมที่ผ่าอายุมากที่สุดก็คือ หกสิบแปด ปีนะครับ หกสิบแปด ปี คราวนี้ในผู้ ที่สูงอายุเนี่ยเนาะเป็นยังแยกเป็นปัญหาสองอย่างเหมือนเดิมปัญหาเรื่องเทคนิคการผ่าตัด top surgery กับปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับเนาะ คราวนี้ปัญหาในการ ผ่าตัด top surgery ของคนไข้ที่สูงอายุเนี่ยปัญหาคือ ผิวหนังนะครับ ผิวหนังของคนที่สูงอายุคือจะย้วยแล้วไม่มีการหดตัวที่เห็นว่าผิวหนังเหี่ยวๆลิ้นจะไม่เหมือนคนอายุน้อยที่ว่าผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมีส่วนหนึ่งสามารถหดได้ทำให้ตึงเรียบเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการวางแผนการเก็บผิวหนังให้เรียบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับต้องมีการวางแผนการวาดรูปการดีไซน์ที่รัดกุมไว้แนวต้องออกมาเป็นแนวไหนจะเก็บแล้วออกมาเรียบทันทีนะบางทีวาดไปแนวนี้เอาไปดูเรียบพอเก็บบางทีเอ้ามีย่นลงอีกนะครับปัญหาค่อนข้างเยอะนะคราวนี้โรคของผู้สูงอายุนะครับอย่างที่บอกพออายุเยอะปุ๊บเนี่ยมาแน่นอนครับเบาหวานความดัน หัวใจนะครับไขมันในเลือดสูงนะครับบางคนมีโรค ไตหรือว่ามีไตเริ่มเสื่อมเริ่มขึ้นนะครับ ตับนะครับ แล้วก็พวกโรคเมตาบอลิกเออเรียก metabolic syndrome หลายนะครับพวก ไขมันในเลือดสูงเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับต่อมไร้ท่อทั้งหลายเพราะฉะนั้นจะเช็คร่างกายที่ละเอียดกว่าคนอายุน้อยนิดนึงนะครับหลังจากเช็คร่างกายเสร็จปุ๊บก็จะมีหมอนะครับแผนกต่างๆเข้ามาประเมินแล้วก็ดูแลว่า พร้อมที่ยังปลอดภัยไหมหรือว่าต้องไปทำอะไรเพิ่มอีกนะครับถึงจะทำแบบผ่าตัดได้นะครับหมอวิสัญญีก็ต้องมาดูนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็ต้องเตรียมตัวการผ่าตัดที่ดีสุดแล้วในระหว่างการผ่าตัดหมอวิสัญญีกับหมอศัลยแพทย์ต้องโคกันนะครับว่าผ่าตัดไงนะครับ ให้ปลอดภัยที่สุดให้เสียเลือดน้อยที่สุดนะครับให้ฟื้นตัวได้เร็วที่สุดนะครับหลังผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่ไม่พ้นระยะปลอดภัยครับก็ต้องต้องมีการดูแลกันอีกนะครับอย่างรอบคอบนะครับจนยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วดูแลเช็คว่าปลอดภัยแล้วนะครับถึงให้กลับบ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สูงอายุเนาะก็จะคล้ายๆพี่หมีใหญ่นะครับแต่ว่าโอเคความยากในการผ่าเนี่ยอาจจะน้อยกว่าพี่หมีใหญ่นิดหนึ่งแต่ก็มีโรคหรือว่ามีอะไรต้องเรื่องของสุขภาพที่ให้ต้องระวังนะครับเยอะไม่แพ้พี่หมีใหญ่นะครับ